กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับกับเกม 3DTD แนวเรียกว่าอะไรอะสร้างป้อมแบบ 3D นะครับก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมารีวิวเกมแล้วแต่จะใช้เสียงเบาๆแบบนี้นั่นแหละครับเพื่อที่จะ ใช้คำว่าอะไรถนอมเสียงก็แล้วกันนะครับจะได้อยู่คู่กับพวกเราได้ไปนานๆนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับอ่ะเริ่มเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ป้อมจะค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันเป็น3มิติได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนั่นเองนะครับไปเล่นกันเลยครับ ศัตรูของเกมนี้จะเป็นไก่นะครับเราทำอีท่าไหนก็ได้ครับเพื่อไม่ให้ไก่มัน ไปบุกไปถึงบ้านของเรานะครับบ้านเราก็เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับเราจะวางแบบแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม วางได้นะครับวางได้ แล้วมีแบบว่าวางพื้นด้วยนะอย่างเงี้ยเช่นผมจะวางอะไรตรงเนี้ยผมวางพื้นก่อนเราจะได้วางแบบป้อมต่อได้อะไรอย่างงี้เป็นต้นเห็นไหมครับ วางตรงผนังก็ได้เมื่อกี้บอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมใช้กับดักอันนี้ผมชอบเป็นการปล่อยหินเนี่ยนะ <laughs> เป็นการปล่อยหินนะครับ เรียกได้ว่าทำมาค่อนข้างคอนเซปต์น่าสนใจเพราะว่าแนว Tower Defense แบบ 3D มันไม่ค่อยมีในมือถือนะครับ เป็นไงครับ เร่งความเร็วได้นะครับด้านขวาบนคูณ2ไปเร่งไป สังเกตนะครับว่าบ้านผมช่วยยิงด้วยผมอัปเกรดบ้านมาแล้ว แล้วก็มีแบบกับดักวางกับพื้นก็มีนะครับเช่นอย่างเงี้ยให้มัน slow นะครับนี่ เหยียบปุ๊บก็จะ slow มากขึ้นนะครับ ศัตรูคงทำอะไรผมไม่ได้แล้วล่ะ ชิวๆอะไรแค่นี้วางแค่ 2-3 อันเองนะเนี่ย <laughs> เนี่ยนะครับ แล้วพวกป้อมจะไปหามาจากไหนเกมนี้มีเปิดกระจะปองเพราะฉะนั้นป้อมใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยก็หาจาก การเปิดกระจะปองนะครับ ไอ้พวกนี้ผมโคตรรำคาญเลยเฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ หีบเหรอยิงได้ป่ะวางนี้ดิยิงโดนป่ะ งั้นเดี๋ยวผมวางพื้นข้างล่างก่อนผมจะยิงไอ้ตัวนี้ด้วย โอ้น่าเสียดายครับยิงหีบไม่ได้ครับผมจะยิงไอ้พวกโจรสลัดด้วยข้างล่าง นี่รีบวางก่อนรีบวางยิงดิยิง อ๋อผมดูผิดครับอดเลย แหมมัวแต่ตื่นเต้นครับไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ อ่ะผมยิงโจรสลัดก่อน สังเกตว่าผมก็วางพื้นน้ำแล้วไงอ่ะแล้วก็แค่ต่อเติมพื้นขึ้นมาแล้วเราก็วางของได้เห็นไหมครับ เพราะอย่างที่บอกว่าเกมนี้จะค่อนข้างมีมิติในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นไง ไม่มีหลุดบอกเลยไม่มีหลุด <laughs> เฮ้ยไอตัวเรือมาอีกแล้ววางทุกมุมเลยดีกว่าผมเนี่ย วางทุกมุมเลยจะได้ยิงปิ้วปิ้วปิ้วแป๊บเดียวตาย คือด่านเนี้ยพวกเรือมันไม่ค่อยอะไรกับเรามากเพราะว่ามันโยนหินแล้วไม่โดนบ้านเราไงบางด่านมันโยนหินแล้วโดนบ้านเราต้องระวัง นะครับเฮ้ยไอไก่มันติดโล่มาว่ะ โอเคชนะยังเรียบร้อยครับผม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเกมนี้ก็จะมีมิติในการเล่นค่อนข้างหลากหลายนะครับเปิดหีบนิดนึง แล้วมันก็จะมีแบบว่าให้ดูโฆษณาเพื่อที่จะได้รับของเยอะขึ้นนะครับหรือจะใช้เงิน cash ก็ได้หรือจะไม่ดูก็ได้แล้วแต่เกมนี้รู้สึกจะดูโฆษณาได้เรื่อยๆนะผมดูไป20รอบวันหนึ่งอ่ะมันยังไม่หมดเลยนะครับไม่เหมือนบางเกมที่ดูได้แบบ limit ใช่ไหม ผมยังไม่ดูกันแล้วกันนะครับนี่เป็นเปิดกระจับปองนี่เอง ได้อะไรวะ ป้อมใหม่ เป็นป้อมเก่าที่มีอยู่แล้วถ้าเกิดเรามีป้อมอยู่แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบการ์ดอ่ะ เห็นไหมครับสะสมครบก็ดาวก็จะเพิ่มนะครับอันนี้คือเปิดได้การ์ดซ้ำนะครับ แล้วก็สามารถรับรางวัลคูณ2ได้โดยการดูโฆษณานั่นเองเห็นไหมครับ เอาอีกสักด่านกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูวิเคราะห์ด่านนี้ก่อน ด่านนี้ทางค่อนข้างสั้นครับ ผมอาจจะต้องวางอะไรตรงนี้เพิ่ม โอเคเริ่มเลยกันแล้วกันไปเหมือนเดิม go วางตรงนี้เดี๋ยว คลิกโดนป่าวะเนี่ยโดนนี่ โอเควางนี่เลย ไหลออกมา2อันเลยไป เป็นไงครับ <laughs> ปล่อยหินมา2อันเลยปิ้วปิ้วเป็นไง แล้วตรงนี้ก็วางพื้นอีก เสียดายวางไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่แรงนะแต่ว่ามันติดสิ่งก่อสร้างไงแต่เราก็ทำลายสิ่งก่อสร้างได้นะครับใช้พวกเวทมนต์ด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมี ปล่อยอุกกาบาตอุกกาบาตนี่จะทำลายแบบพวก สิ่งกีดขวางนะครับแล้วเราก็จะวางพวก ป้อมของเราได้เห็นไหม มันมี3อันมีอุกกาบาตสายฟ้าสายฟ้านี้ไว้ฟาดใส่ monster เลยโดยตรงแล้วก็อันนี้เป็นเร่งพวกเร่งความเร็วเห็นไหมครับ อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับใช่ป่ะจำไม่ได้แล้วว่ะ น่าจะเป็นเร่งความเร็วหรือซ่อมหรืออะไรบางอย่างนะครับอันนี้ผิดขออภัยแล้วกันจำไม่ได้นะครับปกติผมไม่ได้ใช้เวทเลย มันไม่น่าหลุดแล้วล่ะวางแค่นี้ก็ไม่หลุดแล้ว <laughs> เป็นไงเพราะนั้นเกมนี้เล่นได้ค่อนข้างแบบว่าโอเคนะครับ เผื่อหลุดแล้วกันวางอันนี้ไว้เฮ้ยมันจะถึงป่าวะเนี่ย โอ้ไม่ถึงว่ะต้องวางตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ถึงก็วางพื้น นี่ เป็นไงครับมาดิมา <laughs> ไม่ต้องใช้ป้อมไอ้นี่เลย บาริสต้าไม่ต้องใช้เลยนะครับได้อยู่ อ่ะเร่งความเร็วเลยกันสกุล2เลยผมน่าจะไหวแล้ว ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ยเรือมาว่ะ งั้นเดี๋ยวผมวาง เอาไว้ยิงเรือข้างล่างแล้วกัน เดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับ โอ้โหเรือตัวนี้โหดว่ะอุ้ยบาริสต้าผมพังเลยปกติเรือสู้บาริสต้าไม่ได้นะ แสดงว่าเรืออันนี้โหดครับ มันอัปเกรดมาแล้ววะดินะ ไปสู้สู้ เรือนี้มาทุกสารทิศจริงๆครับผม ยิงยิงยิง เรือบางทีโดนไอ้นี่ด้วยนะหินหล่นใส่ โอเคครับน่าจะเรียบร้อยละ เฮ้ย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 โหเกือบหลุดเกือบหลุด เฮ้ยหลุดหลุดหลุด วางไอ้นี่ก่อนเอ้ยเกือบไป แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดเลือดบ้านไม่หมดอ่ะยังไงก็ยังได้3ดาวอยู่ คือฆ่า monster ให้หมดอ่ะ โอ้โหไหวปะวะเนี่ย ไหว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 จอสั่นกันรัวๆเลย สู้สู้สู้ยิงยิงช่วยกันยิงหน่อยหินทำงานหน่อยหิน วาง ballista เพิ่มดีกว่าเว้ย นี่ยิงช่วยยิงหน่อย มีบอสไก่ด้วยนะบอสอัศวินไก่ เป็นไงครับเกมนี้ผมว่าดีนะคอนเซปต์ดีอะไรดีนะครับแล้วก็ไม่บังคับให้เราดูโฆษณาด้วยคือคุณจะดูก็ได้ไง ไม่เหมือนบางเกมที่แบบว่ามันชอบมีโฆษณามาคั่นตลอดนะครับโอเคนะครับตั้งแต่ map ที่10ขึ้นมาเนี่ย มันจะใช้เวลาในการ20นาทีใช้เวลา20นาทีในการสร้าง map ใหม่เราสามารถดูโฆษณาได้เลยให้มันปลดล็อก map ถัดๆไปมาได้เรื่อยๆหรือใครไม่เร่งรีบ นะครับก็ไม่ต้องดูก็ได้นะครับเห็นไหมนี่ผมก็เล่นมา18ด่านแล้วสนุกครับเกมนี้สนุก นะครับแล้วฟังก์ชันอื่นๆของเกมนี้มีอะไรบ้างด้านซ้ายล่างก็น่าจะเห็นแล้ว เกมนี้มีของรางวัลแจกผ่านการดูโฆษณาตังเหมือนกันเงิน cash เหมือนกันดูโฆษณาได้หมดนะครับ ส่วนด้านขวาบนอันนี้มี card shop การเปิดกระป๋องนั่นเองนะครับเห็นไหมดูเกมนี้การดูโฆษณาได้ตั้งแต่3ดาวยัน5ดาว6ดาวด้วยซ้ำนะครับหรือใช้เงิน cash ก็ได้25 cash นะครับแล้วก็ basic 1-3 ดาวใช้เงินในเกมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้ายังไม่มีป้อมดีๆมาเสียเวลาดูโฆษณานิดนึงนะครับเพื่อได้ป้อมดีๆมานะครับ ส่วนเทคโนโลยีนี้ก็คือเป็นพวก เพิ่มความสามารถให้กับบ้านหรือ skill หรือป้อมนั่นเองนะครับก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ นี่เห็นไหม create one extra block of land floating on the sky โอ้ สามารถ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมันจะสุ่มสร้าง ที่อยู่บนอากาศให้เราอันหนึ่งถ้าอัพ skill นี้นะครับและอันนี้อะไรเนี่ย all ships spawn at the lower position อันนี้หมายถึงว่าเรือของศัตรูมัน จะเกิดในที่ที่แบบว่าไม่ได้เปรียบเรามากเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะครับอันนี้ก็มีการอัพบ้านด้วยนะครับเพิ่มเลือด100อะไรอย่างงี้นะครับลองมาอ่านดูมันมี skill ค่อนข้างเยอะ นะครับก็มีทั้งอัปเกรดบ้านป้อม เวทอะไรอย่างงี้นะครับลองดูนะครับมีเยอะแยะนะครับ ถ้าให้แปลหมดผมว่าผมคงกลับไปป่วยเหมือนเดิมอะ <laughs> นะ ก็จะมีระบบอื่นๆอีกที่ต้องเคลียร์ตาม map เช่นด่าน40เปิดเช่นด่าน Gold Rush นะครับ dungeon อันนี้เป็น dungeon พิเศษนะครับลองมาลงกันดูมันจะ drop ของดีตามที่เห็นนะครับของที่ใช้ในการเรียน skill นั่นเองเรียนเทคโนโลยีอะนะแล้วก็มี World นะครับก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูนะครับโลกต่างๆได้นะครับ ก็มีหลายโลกนะครับสามารถปลดล็อกได้นะครับโลกใบนี้ก็จะแตกต่างกับ โลกข้างล่างนะครับอันนี้เป็นปลาวาฬบินเห็นไหมครับ เป็นไง ถ้ามีตังค์นะครับ แล้วก็มีของโค้งมาปลดล็อกโลกต่อๆไปได้นะครับ เกมนี้เล่นได้ยาวๆสำหรับคนที่ชอบแนวTower Defense นะครับ การป้องกันฐานนั่นเองนะครับ อ่ะก็มีระบบเพื่อนด้วยนะครับ ก็สามารถ sync กับ Facebook อะไรได้นะครับ แล้วก็ map ผมยังถึงแค่นี้เอง นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ อย่างที่บอกเกมนี้เล่นได้ยาวๆครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยของเกมนี้นะ เอาเป็นว่าเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่อยากจะ ลงใช้เสียงมากนะครับ เดี๋ยวกลับไปไม่สบายเหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ